วันนี้นะครับเรามาถึงที่บริเวณที่เขาเรียกว่าลานปูนะครับ เป็นปูยักษ์ ปูยักษ์นะครับ เขาเรียกว่าปูยักษ์ที่จังหวัดกระบี่ นี่นะครับ ปูยักษ์นะครับ เป็นปูยักษ์ ด้านหลังก็เป็นวิวที่สวยงามมาก เด็กๆก็ชอบนะครับ เด็กๆชอบไหม อ่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ น้องหน้าก็ชอบนะครับ อ่า เห็นไหมมีต้นไม้ด้วย มีปูตัวเล็ก นี่คือลูกของมันนะครับ มีลูกของมันสามตัว โอเคครับ แล้วก็นี่มีนกอินทรีบรรยากาศค่อนข้างจะสบายนะครับ เด็กๆก็ชอบกัน ด้านหลังเป็นเรือจอด แล้วก็มีวิวอะไรต่างๆมากมาย ตรงนี้ก็กันเด็กตกนะครับ ก็ถือว่ามีอะไรมากมายดี เป็นปูนะครับ เด็กๆชอบ อ่า จริงๆ ปูตัวนี้ก็มีตำนานนะครับ เป็นตำนานของปู ปูตัวนี้ความจริงมันยังมีชีวิตอยู่ นะครับ นี่คือเป็นแม่ปู แม่ปูชื่อว่าอุสา เมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นปูที่มีชีวิตนะครับ เป็นปูมีชีวิตเป็นขนาดใหญ่ แล้วก็มีลูกของมันสามตัว ชื่อ มีก็มีชื่อเรียกกันอยู่ นะครับ เมื่อก่อนปูตัวนี้เคยอยู่ในทะเลแห่งนี้แหละ แต่ว่า ก็ ก็กลายเป็นหินซะงั้น พอดูใกล้ๆมันเป็นเหล็กนี่หว่า เป็นเหล็กทองเหลืองนะครับ เด็กๆชอบ โอ้ เป็นปู เป็นปูเหล็กนะครับ น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาว มาจากอวกาศหรือเปล่าเนี่ย เป็นเหล็ก นึกว่าเป็นปูนะครับ เป็นเหล็กทองเหลือง อ่า เดี๋ยวมีช้างเลยนะครับ นี่คือปูเหล็ก นกอินทรีก็มี นู่นนกอินทรีนู่น โอ้ ดูน้องหน้าด้วยนะ อ่า นี่คือปูนะครับ เด็กๆก็ชอบปูกัน กล้ามน่าจะเยอะอยู่ มีเนื้อข้างใน ปกติกล้ามปูมันจะมีเนื้อเยอะ ปูตัวขนาดนี้กินกันหลายคนก็ไม่หมดนะครับ เอาน้องหน้าเดินไปดูนกอินทรีต่อ เร็ว เร็ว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 เดินไปดูนกอินทรีกัน ระวัง นี่คือเป็นลานดนตรีนะครับ เขาจะเล่นดนตรีกัน น้องหน้าก็ชอบ ไปดูนกอินทรีกิโลเมตรที่ศูนย์ นกอินทรีนี่จริงๆก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นอินทรีอะไรนะครับ ถ้าเป็นอินทรีหัวล้านนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอเมริกา แต่ถ้าอินทรีหัวไม่ล้านนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของลังกาวี ถ้าอินทรี ถ้าปลาอินทรีนี่ก็ต้องเอาไปทำกับข้าวได้เอาไปทำปลาเค็ม อันนี้น่าจะเป็นตาของหลอดวอเตอร์มอร์นะครับ
ไปกินก็เร็ว
นี่เป็นตาดวงตา ของรักของข้า แถวนี้ไม่รู้จะมีไอตัวโกเล่มหรือเปล่า น้องหน้าโอ้โหน้องหน้าน่ากลัวมาก ตกทะเลตัวเดียว
รอไม่ได้เดี๋ยวเลิศ
ไม่เอาไม่เอาดูน้องหน้าด้วยเล่มหน้าการ โอ้บรรยากาศดีนะ ไม่ได้เลยนะลูก ไปเร็ว น้องเล่น้องหน้ากันตาเล่การเร็ว เล่ลูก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 ไอ้ดี เดี๋ยวน้องหน้าเล่นตาเล่ตัวเดียว โอ้โหบรรยากาศนะครับ ไอ้นี้ต้น ไอ้นี้นะเอา โอ้โห โอ้โหนี่ผมเพิ่งเคยเห็นต้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเรียก มะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานี ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ทางราชการก็ชอบปลูกไว้เป็นสวนสาธารณะนะครับไม้ก็เป็นไม้สีแดง สีแดงสวยแล้วก็มีราคาแพงนะครับ มะฮอกกานีน่าจะเป็นมะฮอกกานีใบใบเล็ก อ่ามีใบพัดด้วย ใบพัดเด็กๆก็ชอบใบพัดครับเป็นสีสัน นู่นก็มะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีใบเล็ก แล้วก็มะฮอกกานีใบใหญ่ อ่าเด็กๆก็ชอบใบพัดอ่าหมุนหมุนไปน้องหน้าหมุนหมุน
ไม่ได้เขาถ่ายเขาถ่าย
อุ้ยเดี๋ยว อย่าไปดูครับเดี๋ยวดู อ่าเด็กๆชอบนะครับ มะฮอกกานีนะครับ ทะเลที่นี่สวยงามนะครับมีเรือจอดมีเรือหัวโทง อ่าเด็กๆไปดู เอาเอาเดินมาเร็วลูก น้องหน้ามาเร็วมาเร็ว เอาไปนี่เป็นสวนสาธารณะริมบึงริมทะเลมี เว้ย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 น่ากลัวมาก น้องหน้า น้ำลึกเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่สงสัยจะมีปูเยอะนะครับเพราะว่าเป็นลานปู นี่
เดินไปไกลแล้วนะลูกดิ้ง
อ๋อมีฝรั่งมาด้วยนี่เปิดการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย ช่วงนี้นะครับ มีกิจกรรม โอ้ยบางดิ้นก็สนุกสนานนะครับ น้องชากีล่าก็ปีนอีกแล้ว ปีนอีกแล้วนะเธอ มา มีปูเหล็ก บางดิ้นบางดิ้นก็จะลงทะเลอีกแล้ว อ๋อจะลงไปไหนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะ โอ้มี นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ อืม อืมโอเค เอาปามัดพาเด็กๆไปดูเรือนะครับ พาเด็กๆไปดูเรือ นี่ไง นี่คือสะพานเดินเรือนะ สะพานเดินเรือ ดูแล้วก็เป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กไร้สนิม เออ อันนี้เป็นแพใหญ่นะครับเป็นแพใหญ่ โอ้โหนี่ปามัดพาเดินครับปามัดปามัดทัวร์ครับปามัดทัวร์ นี่ เป็นแพเล็ก นี่มาดูเรือนะครับมาดูเรือ แหมมันอาจจะยวบยับนิดหน่อยเพราะว่าเป็นโป๊ะ นี่เรือ อ่ามีปูด้วยนะครับน้องฟาฮัตทัวร์ นี่คือเรือแบบ เป็นเรือที่เป็นเอกลักษณ์ของฝั่งอันดามันนะครับก็เรียกว่าเรือหัวโทง แล้วก็นู่นเรือเรือของค่ายตะวันตก ค่ายตะวันตกก็เรียกว่าเรือจอด ทำไมไม่รู้เรียกว่าเรือจอดเพราะว่าเมื่อก่อนนายจอดเป็นคนสร้างนะครับก็เรียกเรียกว่าเรือจอด ไอ้นี้ครับเป็นเรือเป็นเครื่องยนต์ที่คนไทยประดิษฐ์นะครับเป็นตำนานมากในด้านวิศวกรรมก็คือเป็นเรือหางยาวนะครับ ฝรั่งยังทึ่งครับคนที่ออกแบบเก่งมาก เด็กๆเดินระวังดีๆมีปลาฉลามไหมไม่รู้แถวนี้ <laughs> น้องหน้าก็จะไปแล้วครับ ไปทำไมน้องหน้า ไปตรงนู้นเลย ไปตรงนู้นเลยน้องหน้า แอบโอ้โหนี่เขื่อนใหญ่มากเลยครับผมเห็นเสาเข็มเนี่ย อืมเสาเข็มใหญ่กว่าสะพานอีกนะครับของเขาเนี่ย ชับมากปูนก็คงจะเป็นปูนที่ว่าป้องกันพวกซันฟีดได้ อ้าวน้องหน้าก็เดินนะครับระวังให้ดี เดินไปเดินไปครับ นี่มาฮอกกานีนะครับน่าสนใจมากเอามาจากอเมริกาใต้ มาฮอกกานีใบเล็กและมาฮอกกานีใบใหญ่ ใบจะไม่ค่อยร่วงต้นจะทนโตเร็ว น่าจะให้เกษตรกรปลูกนะครับ เพราะว่าก็เป็นไม้เศรษฐกิจ มีค่าทำเฟอร์นิเจอร์ได้หลายชนิด ตัวไม้เป็นสีแดง อ่านี่น้องนานะครับ นี่ซากิล่าไอ้นู่นน้องนานะครับ น้องนาไปเลยครับนี่เจ้าจุกครับเจ้าจุก อะไรครับนี่คือลานศิลปะ ใครอยากจะเล่นศิลปะมาตรงนี้ โอ้ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาเด็กคนไหนไม่ใส่แมสโดนจับ ไปไหนอะ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนอย่าวิ่งดิ ดินดิน เด้รถตั้งเด้รถอยู่ตั้งนี้ครับ อ้าวเดี๋ยวไปตรงนู้นรอเร็วเร็วเร็ว อ้าวไปนั่งตรงนู้นซะแล้ว อ่าเดี๋ยวเราวิ่งกันหมดเลย เหนื่อยเลยงานนี้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตาม อันนี้ก็มีปูเหล็กด้วยปูเหล็ก บังเด่น รถอยู่ตั้งโด รถอยู่ตั้งโดไป น้องหน้ามาเร็วน้องหน้าน้องหน้ามา รถอยู่ทางนู้นรถอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเร็ว มาเร็วน้องหน้าเร็ว อ่า น้องหน้าก็พูดรู้ฟังเนี่ยครับ ไปทางนู้นรถอยู่ทางนู้นนะครับเร็ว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 เอาวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนู่นไปที่บังดิ้นเลยอ่าเร็ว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 อ่าเด็กๆชอบวิ่งครับ เด็กๆวิ่งก็ได้เท่ากับออกกำลังกาย นี่เป็นลานศิลปะ น่าจะเป็นลานดนตรีนะครับไปดูปลาพายูนไปปลาพายูนก็มี นี่เป็นศิลปะผลงานศิลปินของ โอ้นี่ก็เครดิตของศิลปินครับแต่ว่าคอนเซปต์ของไอ้นี้ก็ไม่รู้คืออะไร อย่าไปเล่นของเขานะมีกล้อง ซี ซี ที วี นะเห็นไหมชดใช้ตามมูลค่าเนี่ยออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็ว อย่าไปเล่นลูกหินเขาเลยโอ้ยน้องหน้าเร็วเร็วเร็วน้องหน้าอย่าไปเล่นลูกหินเขางานศิลปะโอ้ยเดะนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับเด็กๆนี่เจอก้อนหินไม่ได้เล่นทุกที อย่าไปเอาก้อนหินเขามาเร็ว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 นี่นี่ เป็นศิลปินนะครับศิลปินไม่ใช่ว่าเป็นนักดนตรีอย่างเดียวต้องเป็นนักศิลปะด้วยนะครับ ศิลปะเป็นเรื่องของจิตใจครับยากที่จะเข้าถึงได้ อ่านี่ก็ศิลปะด้วยครับนี่ศิลปะอะไรก็ไม่รู้นี่เป็นต้นไม้นะครับ โอ้โหศิลปะครับนี่คือศิลปะไม้ยางพาราเอ้ยไม่ใช่ไม้ไม้อะไรก็ไม่รู้ คอนเซปต์ไม่รู้คืออะไรนะครับ เอออืมเกือบเกือบหัวทิ่มไป เร็ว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 เดี๋ยวเราไปกันต่อเร็วน้องหน้าเร็ว โอเคนะครับมีไฟด้วยกลางคืนน่าจะสวยอยู่ อันนี้น่าจะเป็นอ่าเรือดำน้ำ
ไม่ใช่แล้วน้ำน้ำน้ำปัดน้ำบัด
เรือดำน้ำส่งปลาฉลามนะครับ เอ้ยน้องหน้ามาเร็วน้องหน้ามาเร็วโอ้โหหมอกันนี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้วครับ เนื้อไม้เป็นสีแดงราคาแพงทำเฟอร์นิเจอร์ได้สวยสวยงาม